สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับมาเคอร์ที่นะครับวันนี้ครับเราก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ครับเราก็อยู่กับสภาพอากาศสุดสัปดาห์ของเรานะคะ เนาะตอนเย็นนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นตอน ละลานะครับ ให้ดูนะครับเนาะ6:14 นาทีแล้วค่ะทุกคนนะครับ ซึ่งสาเหตุนี้นะครับก็ต้อง มีใครมาเล่นนาฬิกาคนอื่นแล้วล่ะเนี่ย ที่มัน เปลี่ยนเป็น6 โมงตอนนี้แบบ นะครับ เนาะมันต้องมีใครมาเล่นนาฬิกาคนอื่นแน่นอนนะครับ เหมือนเปลี่ยนไปอย่างนี้อ่ะมันต้องมีใครมาเล่นแล้วล่ะ เนาะไม่รู้ว่าโอ้มันจะเท่าไหร่นะคะ โอเคบางทีมันก็ เวลาช้านะครับเราก็เลยพูดกับว่าทุกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ ให้ดูเวลาครับ ตอนนี้นะครับ นาฬิกานะครับ มันไม่ได้ช้าหรอกครับ มันช้ากว่าตัวที่คุณน่ะ มันมีคนมาเล่นไงมันก็เลยนาฬิกาทำให้ช้านะครับ ไม่สินาฬิกามันตกมัน เหมือนดวงอาทิตย์จะตกแล้วอะปกติตอนนั้นมัน5 โมงมันตก แต่ตอนนี้6 โมงมันไม่ตกเลย นะ นาฬิกามีคนมาเล่นแหละเนาะ ซึ่งต้องดูค่าที่ว่านาฬิกานี้มันพ้นไปกี่นาทีแล้ว นะ ดู18ดู18นะครับ1 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับ เดี๋ยว เราปรับแป๊บนึงเดี๋ยวเราปรับแป๊บนึงนะโอเค นี่มันต้อง5:13นะครับ นะ ที่ปรับนาฬิกาไว้ละ นาฬิกามัน พบความผิดพลาดนะครับ โอ้ย โอเค เนาะสภาพอากาศนะครับ ดีสภาพอากาศนะครับ ดีไม่ดีก็ อยู่กับแต่ของคุณเลยว่ามันจะให้อากาศร้อนอากาศหนาวครับ ซึ่งถ้าโชคดีหน่อยก็จะ มันจะโชคดียังไง ก็ไม่รู้ครับว่ามันจะโชคดีแบบไหนนะคะ เนาะบางครั้งนี่โชคร้ายจริงๆนะครับ มาที่นี้อากาศแบบว่า ถ้าเรา อยู่ในระดับโชคดีมันก็จะบอกว่าโชคดีนะครับ ซึ่งอากาศร้อนมัน105มัน100ต้อง61กว่า ดังนั้นมันก็ยังโชคร้ายอยู่นะครับแล้วก็ใช่เราอยู่ในเขตรัสเซียเองยังตอนบนสุดเลย อากาศนี่ร้อนเลยยังร้อนอยู่นะครับ ซึ่งมันผิดปกติมากเลยครับเนาะ อุณหภูมิมันไม่ได้ถึง161หรอกแต่ มันมีคลื่นฤดูร้อนทำให้อุณหภูมิมันพุ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับทำให้ เขตนั้นเป็นเขตที่จะทำยังไงก็ รู้แต่ใจของมันเลยนะครับ โอเคนะโอเค ซึ่งก็ สภาพอากาศก็จะเป็นแค่นี้แหละครับ มันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเนาะ โอเค มันก็มีแค่นี้แหละเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อัปเดตมาแล้ว3 นาที 1 วินะคะโอ้แบบนี้เร็วมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้อัปเดตเร็วนะครับ เนาะ โอเค บางครั้งเนี่ยมันอากาศมันจะหนาวมันจะร้อนก็ อยู่กับใจของมันเลยนะครับว่าจะให้หนาวหรือให้ร้อนนะครับ เนาะ นะครับเอาละนะครับ ขนาดรัสเซียเองตอนบนสุดๆเลยอากาศนี่ร้อนถึง41และ42องศาเซลเซียสอยู่แล้วอ่ะเนาะ ซึ่งมันอยู่ในเขตร้อนจัดนะครับรัสเซียตอนบนนะ ถ้า รัสเซียตอนบนนะแต่ถ้ารัสเซียตอน ข้างล่างขึ้นมาหน่อยจะร้อนกว่านี้หรือเปล่า นะอาจจะร้อนกี่องศาดี อาจจะร้อนแบบสุดโหด อาจจะร้อนแบบ ร้อนลวกเลยล่ะ นะ บางครั้งนี่อาจจะร้อนได้สูงสุดถึง200องศาเซลเซียสนะเนาะ แต่ ประเทศไทย ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเกิดขึ้นนะครับ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับอากาศนะคะ โอเค เฮ้ยโอเคสภาพอากาศวันนี้นะครับก็ บางครั้งเสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยพี่ก็พูดเบาบ้างดังบ้างแล้วก็ขออภัยนิดนึงนะครับเนาะ บางครั้งเนี่ยพี่พูดเบามากๆเลยครับแล้วแบบไม่ได้ยินเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยพี่พูดไป เสียงพี่ก็หายไปอย่างเงี้ยก็ ถ้ามีแล้วก็บอกมาหน่อยนะคะทุกคนนะโอเค ตอนนี้ครับเราก็ บางทีพี่ก็พูดเบาบ้างเบาดังบ้างนะก็ขออภัยนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับ 5:17 นะครับเนาะ ตอนนี้ 5:17 แล้วนะโอเค ตอนนี้นะครับเนาะ มันก็ถือว่าเป็นเวลาที่นะครับ อาซีนี้นะครับอากาศยังถ้าใครอยู่บนสุดก็ ร้อนเหมือนกันนะครับเนาะ โอเค นะ รัสเซียตอนบนก็ต้องเจอกับอากาศร้อนเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าจะไม่เจอนะคะบนสุดๆเลยอะ ยังเจอยังอากาศร้อนยังมาถึงเลยอะอากาศฤดูคู่ขึ้นฤดูร้อนอะนะ ก็ยังมาถึงนะครับ เดินทางมาถึงอยู่ดีนะครับ โอ้โหไม่ได้ทำยังไงวะ มาให้คนอื่น อยู่นะครับเดี๋ยวรัสเซีย มันร้อนนะครับ สูงสุดก็41นะครับ ก็เรียกว่าต่ำสุดที่41องศานะครับ เพราะว่า ไม่มีที่ไหนที่จะน้อยกว่า41องศาในรัสเซียแล้วนะคะ เห็นไหมไม่มีแล้วนะโอเค เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับโอเค ซึ่งบางที่นะครับเสียงพี่ก็ดังนะครับบางที่เสียงพี่ก็เบานะคะ ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะโอเค ซึ่งมันก็ประมาณนี้นะคะ โอเคไหม โอเค อ่ะ บางทีนะครับเสียงพี่พูดนะครับจะเบาบ้างดังบ้างก็ อยู่กับความดังของเสียงของที่เราพูด มาด้วยนะคะโอเคไหม ใช่นะคะ พี่บางทีพูดเบาบ้างเบาดังบ้างก็ขออภัยนิดนึงนะคะ ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับที่อากาศมันหนาวนะคะ เนาะตอนนี้เราอัปเดตมา6 นาทีแล้วค่ะทุกคนนะ เขาใช้เวลาค่อนข้างดีอยู่นะคะเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะโอเค เราก็จะได้เดินกันอีกในประมาณสัก18 วิ17 วินะคะก็ได้เดินก็อีกไปหนึ่งก็จะได้เดินแล้วค่ะเนาะโอเค นะครับเดินแบบว่านะครับเนาะ นะครับเนาะเดินนะครับเดินทั้งวันเลยครับโอเค แต่นะคะตอนนี้นะครับ 5:18นะคะตอนนี้นะคะ79แล้วจ้ะโอเค มานะคะตอนนี้นะคะพี่ก็ อยู่ในแบบว่ายังคงเป็น marker อยู่นะคะ ซึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะซึ่งก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ marker อยู่เหมือนเดิมนะครับ เนาะชื่อก็ยังเป็นเหมือนเดิมแอลกอฮอล์นะครับเนาะถ้าใครอยากจะพกตัวติดตัวไปก็พกได้เลยนะครับเพราะว่าโควิดยังคงมีอยู่นะพกติดตัวไปได้เลยนะครับ จะทำงานที่ไหนก็ยังคงพกไปอยู่นะครับ ยังไม่ให้ ยังต้องพกอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าโควิดหายไปแล้ว เขาก็จะประกาศเองแหละว่าโควิดหายไง เนาะ โอเคไหม เฮ้ย เสื้อเราทำไมมันเหมือนมีกลิ่นเหมือนใครเอาปากกามาเขียนมาเจเมจิกมาเขียนเลยวะ แอลกอฮอล์มันก็ไม่เหมือนนะแอลกอฮอล์พี่ล้างมือไปมันก็อีกแบบหนึ่งนะ เราไม่ต้องมียุ่งมัน อะไรก็เรื่องของเรานะคะโอเค ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเราเดินไปออกไปหลังบ้านนั่นก็คือว่าเครื่องบินมาแล้วนะคะ ถ้าเราเดินออกไปหลังบ้านนี่คือเครื่องบินมาแล้วนะครับ สังเกตดีๆนะถ้าเราเดินไปหลังบ้าน นะครับ มันก็ต้องมีเครื่องบินมาใช่ไหม และถ้าใครมองไม่เห็นเครื่องบินก็ เครื่องบินมัน อยู่ในระดับความสูงที่สูงมากครับ สูงมากเลยที่เราไม่สามารถถ่ายให้มันเห็นได้แต่ถ้าถ่ายพอให้มันเห็นได้ก็ อาจจะดีในระดับหนึ่งก็ได้ครับเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์มันจอเล็กไง มนุษย์ตาของมนุษย์มันใหญ่มันโคตรใหญ่นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราจะเปิดหน้าทุกครั้งเลยในการทำของเรานะคะเราก็จะเปิดหน้าทุกครั้งนะครับ ซึ่งก็ มีประมาณนี้นะคะโอเคไหม ซึ่งอ้าวแอลกอฮอล์ฉีดไม่ออกแล้ว ไม่เป็นไรฉีดไม่ออกก็ เก็บไว้ก่อนนะครับเนาะบางทีก็ฉีดออกบ้างไม่ออกบ้างมันจะหมดแหละนะ ซึ่งสเปรย์นี้นะครับถ้าใครอยากเอาไปก็ไปก่อนได้นะคะเพราะว่า ยังมีโควิดอยู่นะคะเนาะ เสื้อมันหอมเหมือน มันกินเอาเมจิกแบบกามาเขียนเลยว่ะมันทุกคนแปลกไหม ทุกคนคิดเหมือนเราไหมว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น นะครับพี่ขอเช็ดมือก่อนนะโอเค โอเคนะตอนนี้เราก็อัปเดตมาแล้วประมาณ9 นาที 26 วินะคะ ประมาณนี้นะคะโอเค นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะครับตอนนี้6ไม่ใช่6 โมงที่5:21นะคะ ซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะครับก็ ครับ เสียงเครื่องบินมาไหมมาไปดู โอตับโอเคเครื่องบินมาแล้วนะครับ เนาะ ก็สัญญาณว่าเราเดินออกจากห้องเครื่องบินมานะคะแต่กับเครื่องบินมาถ้าเราเดินออกจากห้อง แต่ถ้าเราเดินไปเข้าห้องนะไม่ใช่นะคะไม่ใช่เครื่องบินมานะครับเดี๋ยวคนแบบว่าเฮ้ยเครื่องบินมาเหรอ เนาะ โอเค เครื่องบินแอร์เอเชียด้วยครับ ตอนนี้นะครับเนาะ เราจะอัพ คลิป เครื่องดื่มเป๊ปซี่กับมาร์คเอดิ้งด่ากันทุกวันนะคะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะอัปเดตทุกวันนะครับว่าอัพ นะครับเราจะเปิดคลิปทุกวันนะครับเนาะ ถ้ามีใครมาด่าเงี้ยเราก็จะถ่ายคลิปไว้นะครับแล้วมาเปิดตอนที่ กำลังทำคลิปเนาะตอนเช้ามันไม่ขึ้นเป๊ปซี่มันยังไม่ได้ตื่นนะครับเนาะ นะ แล้วเวลาเขาก็ ปิดเสียงนะครับไม่ใช่ว่า ปิดเสียงในคลิปไม่ใช่ว่าปิดเสียงพูดนะไม่ได้พูดเขา พูดแต่วิดีโอมันไม่ได้พูดกับเลเวลสไลด์ไงเราก็เลยไม่ได้ยินเสียงเลเวลสไลด์พูดนะครับ ถ้าเสียงของเราที่เราพูดปกตินี่คือเสียงมาเคอร์ดิ้งแต่ถ้าเสียงแบบอะไรเราเนี่ยแรงเป็นอะไรล่ะเนี่ยนี่คือเสียงเครื่องดื่มเป๊ปซี่ที่เขาพูดนะครับ เนาะ เราแทบจะต้องวันนี้มันไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อวานนี่มันเยอะมากครับเถียงกับเรานะครับแม้ เวลาก็เท่ากันนะคะแต่เมื่อวานมันเถียงเยอะกว่าเถียงหนักกว่าครับหนักจนแบบว่า จะตีเลยอ่ะจะต่อยเลยอ่ะแต่ถ้า นะครับวันนี้ครับเราเกือบจะทุบโทรศัพท์มาทิ้งแล้วตอนนี้มันก็ หนักกว่านะครับวันนี้อ่ะมันเรื่องมันไม่ค่อยรุนแรงกว่านะครับ แค่ นะครับค่ากระทุบโทรศัพท์ iPhone มันทิ้งก็เขาบอกว่าโทรศัพท์ iPhone มันสำคัญนะครับมันเราก็บอกว่ามันสำคัญที่ไหนนะครับพี่ใช้อยู่พี่ก็ไม่ได้ใช้บ่อยก็ไม่ได้สำคัญอะไรเยอะหรอกนะครับ นะ iPhone ของพี่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเครื่องดื่มแบบเส้นกับมาเคอร์ที่เถียงกันนะครับ ซึ่งเราก็ช่างช่องร่วมกันนะครับเนาะ แต่ถ้า เนาะ พี่ก็ลงในร่วมกันนะคะโอเค เนาะแต่ถ้าบางทีคลิปใน YouTube เต็มอย่างเงี้ยเราก็จะไปลงในช่อง อื่นนะครับเนาะ เช่นช่อง และสไลด์อย่างเงี้ยก็เขาให้ลงนะครับเนาะ เอ้ยถูกต้อง แล้วสไลด์เขาก็สร้างช่องแยกเองนะครับ เนาะ สร้างช่องแยกเขามาเองนะครับเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะ มันก็ประมาณนี้แหละครับ เขาก็สร้างช่องมาจะมาแยกนะครับ แยกกันนะครับ ช่องมันแยกก็หมายถึงว่า จะได้ไม่ต้องหลงกันเนี่ยตอนนี้นะครับ ช่องไลฟ์สไลด์นะครับ ก็คลิปก็เขาไม่ได้เพิ่มเขาก็เพิ่มเป็นบางครั้งนะครับ ถ้าคลิปมาเกินนี่งั้นลงถึงครบ6คลิปแล้วนะครับ เราก็จะไปลงในช่องอื่นนะครับ แต่ทีนี้หน่อยมีช่องเยอะนะครับเนาะเพราะว่า บางทีนี่ก็ จะได้มี ส่วนร่วมในการทำ อย่างนู้นทำอย่างนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับ เนาะเมื่อ เวลา13นาทีไปแล้วนะครับคลิปมันก็จะนะ อันนี้คือ เวลาเท่าไหร่แล้วกี่โมงแล้ว5:24คะ5 โมง 5:25แล้วอ่ะ อุ้ยเร็วมากเลยนะเนี่ยนะเร็วมากเลยนะครับ เนาะ แต่พี่ก็จะจบลา14นาทีแหละนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจกับมาร์คเคิร์ดิ้งนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับเนาะ มันต้องโชว์ว่าคุณได้รับการติดตามทั้งหมดนะครับ หรือกระดิ่งสีดำนะครับ นั่นแหละนี่คือถูกต้อง 100% สำเร็จ 100% แล้วนะคะประมาณนี้นะ สำหรับที่พูดแคสอะไรก็บอกมาได้เด้อ 5 โมง